เดี๋ยวผมจะมาแชร์ แง่คิดว่า หลังจากที่เรารถล้มเนี่ยขี่บิ๊กไบค์ล้มเนี่ยไม่ว่าจะบนถนนหรือบนสนามอะ เรารู้สึกเฟลอะ มันต้องรับมือต้องคิดยังไง อือฮึ เดี๋ยวก่อนตั้งกล้องให้ดีก่อน ก็ ขั้นแรกเนี่ยคือ มอไซค์เนี่ยมันเป็นรถ ที่แบบว่าโอเค เวลาขี่เนี่ยความเสี่ยงมันสูง โอกาสเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันสูงมากก็คือหรือพูดง่ายๆอ่ะ ชีวิตเนี่ยถ้าคุณขี่มอไซค์เป็นประจำอ่ะใช้เป็นประจำอ่ะมันต้องมีล้มอยู่แล้ว แล้วยิ่งคุณแบบอ่ะมีงานอดิเรกนะชอบขี่สนาม คุณชอบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะชอบฝึกอาจจะฝึกวนกรวยชอบไปขี่เล่นอย่างเงี้ยโอกาสล้มมันก็ยิ่งสูงนะ แต่คือมันอันตรายแต่คุณก็ต้องหาวิธีเรียนรู้อะปรับปรุง อยู่กับมันให้ได้อะ อย่างเช่นคุณล้มเพราะอะไรอะล้มเพราะห้าวล้มเพราะว่า เข้าไล่ผิดเอาง่ายๆพูดสั้นๆ หรือล้มเพราะว่า อุบัติเหตุโดนรถตัดหน้าอะไรเงี้ย ก็คุณก็ต้องหาทางแก้อย่าให้มันเกิดซ้ำ ก็อย่างแรก โดนรถตัดหน้าทำไมถึงโดนนะก็ คิดมาให้ได้อะ ก็ระหว่างที่เจ็บระหว่างที่นอน รอกระดูกสมานนะก็ทบทวนตัวเองไป <laughs> ผมเคยมาแล้วนะ ก็อย่าไปคิดมาก ที่จริงนะส่วนตัวผมอะ คือถ้าล้มหนึ่งครั้งอะอย่าไปเฟลอย่าไปเลิกขี่อย่าไปอะไรนะคือมันเหมือนเป็น เหมือนเราสร้างพลังลบๆให้ตัวเองอะคือแบบโอเคสิ่งที่เราชอบอะเราต้องอยู่กับมันให้ได้ ปรับตัวและเรียนรู้ไงเราต้องแบบโอเค รอบหน้าเราต้องไม่พลาด ในจุดเดิมในเรื่องเดิมอะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าขี่สนามเฮ้ยล้มในสนามโอ้โหแม่งรถแม่งเละเลยแต่คน ไม่เป็นไรอาจจะแบบ ถลอกอาจจะ ก็ ช่างมันนะเพราะว่ารถเนี่ยมันซ่อมใหม่มันอะไรได้แต่คนเนี่ยคือแบบ เรายังมีโอกาสเรายังหาเงินยัง ซ่อมรถได้โอเคยังกลับมาขี่ได้อะไรเงี้ย แต่ถ้าแบบเคสที่แบบว่าหนักจริงๆอ่ะคือแบบ ไม่ว่าจะ ขี่ที่ไหนนะหรือยังไงอ่ะคือบางคนล้มแบบเคยได้ยินนะล้มแบบเสียแขนขวาไปคือแบบโอ้โหแบบน่าสงสารมากคือแบบ มันน่าเสียใจอ่ะ คืออย่างเงี้ยกลับมาไม่ได้แน่ๆอ่ะ กล้อง ก็พอดี ก็เห็นพอดีชอบขี่วนกรวยแหละก็เห็นพี่คนหนึ่งในร้านเขาล้มเนี่ยเขาก็แบบ คือเข้าใจแหละผมก็ล้มนะผมก็เคยล้ม มันก็เฟลนะมันก็แบบมันจิตตกอะคือแบบ เจ็บตัวด้วยแต่ดีว่าเป็นแค่ถลอกแค่แขนแต่รถก็แฮนด์เบี้ยวอย่างมากแฮนด์เบี้ยวไม่มีอะไรแต่มันก็เจ็บใจแต่มันก็แบบมันก็เฟลแหละรถเราเสียหายรถเรามีตำหนิอ่ะ มัน บางทีรถที่เรารักเนี่ยแล้ว รถที่เรารักเนี่ยมันล้มมันอะไรเนี่ยเรามันเจ็บใจนะมันช้ำใจนะแบบ แหมมันเหมือนแบบ สิ่งที่เรารักแบบโอ้โห มันบอบช้ำอ่ะมัน ยังไงดีอ่ะ ตามนั้นอ่ะมันเสียหาย แต่ก็ต้องเดินหน้าต่อไปอ่ะ ทำไงได้ ก็บางครอบครัวก็ เข้มมากเลยนะคือล้มทีนึงคือแบบให้เลิกขี่ก็มีแต่ก็โอ้ผม เห็นใจแทน <laughs> ก็ผมเล่าให้ฟังนั่นแหละ ตามประสบการณ์ผมนะก็ เคยล้มในสนามนะ สนามช้างนี่แหละ เช็คอินโค้ง4มาเหตุผลที่ล้มเพราะว่าบุ่มบามแบบ อยากพิสูจน์ตัวเองคือแบบเชี่ยกู อยากเร็วกว่านี้แบบไหนๆกูก็มาแล้วขี่แม่งให้สุดเลยที่ไหนได้ ไปเลยครับ โค้ง4หลุดออกไปเลย คือรถมันไม่พร้อมไงรถมันรถบ้านๆอ่ะยางก็ไม่ใช่ยางสนามยางถนนรถก็โช้คเดิมๆอะไรเงี้ยมันก็เกินลิมิตล้มไปอะไรเงี้ย ตอนนั้นก็เป็นแผลที่มือเฉยๆเพราะว่าใส่ถุงมือข้อสั้นแต่แถวเนี้ยก็หายละ แผลลึกอยู่ แล้วก็หนักๆรอบที่2ก่อนไปรอบ2ก็ ล้มครั้งนั้นนะก็ เสียค่าซ่อมไปประมาณ 40,000 กว่า 40,000 กว่านี่คือ ลดนะส่วนลดอะเหมือนถ้าอยู่ในรายการแข่งของ Yamaha เหมือนเขาจะลดให้ 20% มั้งนั่นแหละคือ 40,000 คือลดแล้วนะ นั่นแหละก็เสียตังค์ไปเป็นค่าครู โทษฐานที่ห้าว แล้วก็ก่อนผมจะมาขี่ช้างเนี่ย สัก3 ปีผมก็โดนรถยนต์ตัดหน้า กระดูกหักรวมกัน5ท่อนน่ะ ไหปลาร้า1ชิ้น แล้วก็สะบักอะ สะบักตรงเนี้ย ที่เหมือนกระดูกไก่สามเหลี่ยมอะหัก1ชิ้นแล้วก็ซี่โครง แถวเนี้ย หัก3ชิ้นรวมเป็น5ชิ้น คิดดูผมยังเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังกลับมาขี่ก็ปกติเห็นไหมผมก็คิดดูก่อนผมล้มสนามช้างอ่ะ3 ปีอ่ะผมก็ ที่จริงผมก็กายภาพบำบัดนะโอเคเล่นฟิตเนส ให้กระดูกมันแข็งแรงแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรมันตอนล้มอ่ะมันเหมือนเอ็นไหล่ฉีกอ่ะเหมือนอะไรไม่รู้อ่ะผมยกศอกอย่างนี้ไม่ได้นะ ศอกนี่คือแบบ ศอกอยู่กับเอวแบบ เอามาออกเอามาเขาเรียกว่าอะไรอะขยับจากเอวไม่ได้เลย จะยื่นไงยื่นยังทำไม่ได้เลย เชื่อไหมผมล้มผมโดนตัดหน้าวันนั้นน่ะ เดือนตุลา แล้วก็ผมคุยกับพี่คนหนึ่งไว้แล้วตั้งแต่กลางปีว่าเฮ้ยพี่เดี๋ยวผม ชวนพี่ไปทริปเหนือนะคือนัดแนะกันไว้แบบเรียบร้อยอ่ะจองที่พักอะไรเรียบร้อยแล้ว คือแบบ คือเกิดเหตุตุลาสิ้นตุลาคือแบบ โอเคกระดูกตอนนั้นสมานหมดละคือโชคดีมันเป็นกระดูกชิ้นรองไงมันเลยสมานไว ไม่กี่เดือนก็สมานละ นี่เป็นความรู้นะแต่ถ้าเป็นกระดูกแขนขาก็ นานหน่อยอย่างต่ำ6 เดือน9 เดือนจะถอดเฝือกได้แต่นี่คือแบบ มันไม่ได้เข้าเฝือกไงมันแค่ประคองมีผ้าประคองเฉยไม่ได้ต้องเข้าเฝือกอะไรนะ ก็พอถึงต้นธันวาเนี่ยคือมันก็ กระดูกอะมันโอเค มันสมานนะแต่ก็ยังไม่ร้อยแต่ว่า <coughs> เอ็นอะเอ็นแถวไหล่อะ มันยังไม่ 100% มันยังแบบ 60-70 อย่างเงี้ยมัน เขาเรียกว่าอะไรเวลาขี่เวลาอยู่ท่าเนี้ย มันยังไม่เมื่อยเหมือน มันยังไม่สมบูรณ์อ่ะเหมือนเอ็นหรือกล้ามเนื้ออะไรที่มันฉีกอ่ะมันยังต่อกันไม่สมบูรณ์ มันก็ยังแบบไม่เมื่อยอยู่อะไรเงี้ย คือตอนนั้นน่ะรถผมยังซ่อมไม่เสร็จด้วยก็ยืมรถพี่ไป ก็ได้มีโอกาสเทสยางสลิกขี่ออกทริปด้วยเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไง กลับมาใหม่ ก็นั่นแหละก็ไปเที่ยวก็กลับมาได้อ่ะก็คือคิดดูอ่ะ ลองคิดนะตุลาเกิดเหตุ ธันวาไปเที่ยวแล้วธันวาแม่ง กระดูกแม่งอ่ะเริ่มเพิ่งจะเริ่มสมานแต่กล้ามเนื้อแม่งยังไม่ร้อยเลยกล้ามเนื้อยังแบบ ยังแค่3 ใน 4อ่ะ <laughs> ขี่ไปก็เมื่อยไปคือแบบมันยังไม่สมบูรณ์ไงกล้ามเนื้อมันยังทำงานได้ไม่เต็มที่มันก็แบบ ไม่เมื่อยเกร็งๆแถวเนี้ยคือสมมติกล้ามเนื้อตรงเนี้ยมันเสียหายอะกล้ามเนื้อมัดอื่นอะมันก็จะมาประคองช่วยมันก็เลยรู้สึกเหนื่อยเกร็งกว่าปกติ โอ้แต่ก็ขี่ไปได้นะ กรุงเทพ แม่สอด แม่ฮ่องสอน ปายเชียงใหม่ เชียงใหม่ไปแม่กำปองแล้วก็ วนมาเล่นไม่ได้วนมาเล่นวนมาเขาค้อต่อคิดดูอะแล้วกลับกรุงเทพ โอ้แม่งแบบ ทำไปได้ไงวะตอนนั้น ก็นั่นแหละ อยากส่งต่อพลังบวกอะคือใครล้มอย่าไปเฟลอย่าไปคิดอะไรมากก็เอาใหม่ ก็ ถ้ากระดูกหักก็ มันบางทีมันกลับมาได้ไม่ต้องกลัว ก็ระหว่างนั้นก็ ทบทวนตัวเองไปอะ เนี่ยแขนอยู่อย่างเงี้ยหาย2 เดือนไหปลาร้าหัก ทบทวนไปคิดอะไรบวกๆไป คือผมเล่าให้ฟังรุ่นน้องที่รู้จักอ่ะ มันล้มเพราะห้าวมันยกล้อแล้วก็ล้มบนถนนเลย โหแม่งเป็นผมนะโคตรเฟลอ่ะ นานแล้วแหละมันล้มสามปีแล้วมั้ง 2-3 ปี มีคลิปไปเลย โอ้โหแม่งคลิปอยู่บนรีวอะไรบน Facebook อ่ะโอ้โหคนแม่งไปด่าเต็มเลย สงสารมันเลย แล้วก็น้องอีกคนนึงก็คนสนิทกับคนนี้แหละ เหมือน ประสบอุบัติเหตุหนักมากนะคือแขนขวาเนี่ยใช้ไม่ได้ครึ่งนึงความหมายคืออะไรรู้ไหมคือยกศอกไม่ได้อะ ขี่09เหมือนกัน ผมคนนี้แม่งสุดมากคือแบบ คือ ร่างกายเขาไม่ 100% นะเขาก็ยังแบบ คือน้องคนนี้เคยเจอทริปออกทริปเนี่ยสองครั้งนะ สองครั้งเนี้ยไปเขาโจทย์นะ ครั้งแรกผมไปคนเดียวมั้งครั้งที่สองเหมือนเอาเมียไปด้วย เขาผ่านเขาโจทย์ได้นะเว้ย คิดดูอะ คือแบบอารมณ์เหมือนแบบว่า คือตั้งแต่ ต้นแขนลงมา ถึง เนี่ยต้นแขนเนี่ยมาลงมาผ่านศอกผ่านเนี่ย เส้นประสาทแม่งเสียหายละเห็นน้องเขาบอกแต่ข้อมือบิดได้ บิดได้นะแต่ว่า เวลาจะกำเบรกมันกำไม่ได้เพราะว่าเนี่ยเส้นประสาทตรงเนี้ยมันเสียหาย ก็อย่างเก่งก็ทำได้แค่เบรกหลังอะไรเงี้ย โหแต่ก็แม่งนับถือเลย คือร่างกายไม่สมบูรณ์นะคือแบบแขนยังแบบยังมีรอย คือแขนลีบไปเลยอะคือแบบ กล้ามเนื้อคือไปหมดแล้วแถวๆเนี้ย คือแต่ยังขี่ได้อะคือแบบโอ้โหแม่งนับถือเลย ในความแบบ ในความชอบในพลังบวกของตัวเองแบบโอเค ถึงแม้กูจะไม่สมบูรณ์เต็มร้อยแต่กู ก็ขี่มาได้อะไรเงี้ย โอ้โหแม่งมีเมียซ้อนแล้ว ชิบหายเจอแต่โค้งแคบๆแบบคือทางแม่งน่ากลัวแม่งมึงผ่านมาได้2ทริป กูนับถือเลยแบบโอ้โหมึงแบบสุดว่ะ เห็นไหม เนี่ยคนเขาร่างกายไม่เต็มร้อยเขายัง เนี่ย ยังกลับมาได้นะ ผมก็กลับมาได้ผมไหปลาร้าหัก ที่จริงไอ้ก่อนจะหัก5ท่อนเนี่ยผมหักมาก่อนนะก่อน5ท่อนนะผมก่อน2ปีผมหักไปทีนึงผมไปห้าวเล่นโค้งที่แม่สอด อ่ะผมเล่าไม่หมดกลายว่าผมมีอุบัติเหตุหนักๆอ่ะ3เคสอ่ะ เคสแรกอ่ะทวนใหม่เคสแรกไหปลาร้าหักที่แม่สอด ครั้งนี้นะเคส2หักซ้ำข้างเดิม ทุกวันนี้แม่งเดินไหลไม่เท่ากันละแต่ก็ ใช้ชีวิตได้ปกติเข้ายิม deadlift squat อะไรได้ปกติ ถือว่ากลับมาได้ 100% นะไม่มีปัญหากับการใช้ชีวิต เคส1เคส2เคส2หัก5ท่อนเคส3ก็ล้มในสนามไม่มีอะไรแค่สไลด์ ไม่ได้กระแทกไม่ได้กลิ้งไม่ได้อะไรก็มีแผลแค่มือพอดี งกหน่อยไม่ยอมซื้อถุงมือข้อยาว ไปใส่ข้อสั้นลงสนาม ไม่ควร ก็ไม่รู้ว่าพูดถึงนะ ก็ถ้าขี่บิ๊กไบค์ก็มี อย่าลืมใส่ riding gear แล้วกัน ใส่ครบอ่ะ ไม่รู้จะล้มท่าไหนชนท่าไหนอ่ะ ใส่ครบดีที่สุด รองเท้าการ์ดเข่าเสื้อการ์ด ถุงมือหมวกอะหมวกมีแน่ๆละใครจะบ้าออกทริปไม่ใส่หมวก ก็ประมาณนี้แหละแชร์ประสบการณ์แชร์แง่คิดให้ โอเคประมาณนี้